เปิดบ้านสารวัตรแบงค์ ตำรวจน้ำดี ไม่อู้ฟู่ อยู่แบบสมถะ พอใจในสิ่งที่ตนเองมี จากกรณีที่พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว ถูกยิงเสียชีวิตในงานเลี้ยงที่บ้านของนายประวีณจันทร์คล้าย หรือกำนันนก ตำรวจควบคุมตัวกำนันนกมาที่กองปราบปราม หลังจากเข้ามอบตัวตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐม จนนำไปสู่การขยายผลจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกหลายนาย กำนันนกหรือนายประวีณจันทร์คล้าย อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นกำนันที่รับผิดชอบตำบลตากล้อง อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เป็นบุคคลที่ถือว่ามีอิทธิพลในพื้นที่ดังกล่าว ทั้งยังเป็นผู้บริหารและถือหุ้นอยู่ในบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา มีรายได้อู้ฟู่มากกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท มีเงินที่มากพอจะทำให้ตำรวจบางนาย ยอมทิ้งศักดิ์ศรีเลือกเดินไปในทางที่ผิด ในขณะที่ทางด้านสารวัตรแบงค์นั้นไม่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีไปรับเงินส่วยของกำนันนก อยู่แบบสมถะในแฟลตตำรวจ เป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งทางแม่บ้านเผยว่าสารวัตรแบงค์เป็นคนน่ารัก บางครั้งเวลาทำกับข้าวก็จะมาช่วยทำและนั่งทานด้วยโดยทางรายการลุยชนข่าวได้มีการเผยภาพที่พักของสารวัตรแบงค์ที่ได้เดินทางมาประจำอยู่ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ เป็นบ้านพักข้าราชการสภาพเก่าที่ใช้มาหลายสิบปีแล้ว โดยลักษณะของบ้านเป็นบ้านหลังที่ให้ระดับของผู้บังคับบัญชาอยู่ โดยหลังจากที่เกิดเรื่องครอบครัวของสารวัตรแบงค์ได้เดินทางมาขนของกลับไปจนหมดแล้ว